คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่ ชวนท่านมานั่งดูด้วยนะจ๊ะ
โอเค สวัสดีครับทุกคนนะฮะผมสำหรับผู้ก่อการรวยวันนี้นะ จะพาทุกคนมาเล่นบาคาร่านะครับด้วยทุนสามร้อยฮะวันนี้ผมจะพาไปดอกหนึ่งเลย <laughs> มาไม้แรกผมพาไปฟัดหนึ่งเลยครับผมสามร้อยสามสิบห้าบาทไปเลยนะครับรวมหมดตักนะฮะมาดูว่านะครับทุนสามร้อยผมจะนะครับทำกำไรได้ภายในกี่นาทีนะทุกคนนะมาดูกันเลยครับ มาครับผมใครที่อยากเล่นนะครับเว็บเดียวกันกับผมนะครับผมสามารถ add ไลน์ไปสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมตอนนี้ผมเล่นที่เว็บเบทเวย์นะครับทุกคนมาดูครับไม้นี้ยังไงยังไงโอเคป๊อกแบกครับไม้แรกนะทุกคนนะโอ้ไม้แรกผู้ชนะได้เงินอย่างง่ายดายนะผมไม้แรกซัดไปเลยนะครับผมมาดูไม้ที่สองของเราทุกคนนะไม้ที่สองของเราไปที่เหมือนเดิม player เลยฮะทุกคนมาไปหกร้อยเลยไปหกร้อยเลยสำหรับอันนี้คือแบบสายชิ่งนะครับสายรีบนะครับผมสำหรับสายที่ไม่แคร์เงินนะครับผมมาใครที่นะครับผมมีภาระทางการเงินนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะโอเคนะทุกคนนะโอเคส่งจุ๊บมาแล้วนะทุกคนนะมาดูเลยนะครับเราจะสร้างเงินได้ภายในกี่นาทีนะครับต้นทุนสามร้อยนะสามร้อยบาทเนี่ยจะได้ขนาดไหนทุกคนมาดูปึ๊บปึ๊บตอนนี้สถิติอยู่ที่น้ำเงินเหมือนเราหมดเลยนะครับทุกคนอยู่ที่ player หมดเลยนะทุกคนนะฟาดมาครับเปิดมาปั๊บเอ้ยเอาอีกเป้าโอเคเราเจ็ดเขาหกได้อีกแล้วทุกคน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทนะทุกคนเออได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วทุกคนเอ๋ยได้กำลังภัย <laughs> กำลังภัยมาใส่ได้กำไรโอ้ขออภัยด้วยพูดติดติดขัดขัดนะได้มาอีกแล้วนะครับผมมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งนะฮะมาดูตานี้จะออกนะครับจะออก player หรือเปล่าจะออก player หรือเปล่าถ้าออกไม้นี้นะผมขอหยุดเลยนะทุกคนนะถ้าได้ไม้นี้ผมขอหยุดนะทุกคนนะโอเคถ้าได้ไม้นี้ผมหยุดเลยนะเพราะว่าผมฟาดลงไปพันหนึ่งเลยนะทุกคนนะถ้าได้ตัวนี้คือผมขอหยุดเลยนะใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกันก็สามารถสมัครมาที่ แอท เจ็ดหกหก ดับเบิลยู แอล เอช เอ็กซ์ ที ได้เลยนะทุกคนนะมาครับมาดูรอบสุดท้ายของเราปึ๊บปึ๊บยังไงเฮ้ยยังไงโอ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยยังไงโอ้ยเสมอกันครับทุกคนฮะเสมอกันนะทุกคนนะเอาเฮ้ยเราชนะครับคนเฮ้ยทำไมเราชนะเอออ๋ออ๋อมันคืนเงินมันคืนเงินนะผมงงมากคือมันได้ถ้าชนะนี่งงมากจริงนะเมื่อกี้เนี่ยผมก็ว่ายุทำไมมันมันแบบคุณได้รางวัล หนึ่งพัน บาทนะทุกคนมามามาดูมันนี้ไม้สุดท้ายจริงๆนะทุกคนนะมาดูครับจะได้หรือเปล่า มา ฟึบหน่อย เฮ้ย ตื่นเต้นนะครับผม ไม้สุดท้ายของเรา หรือเราจะกลับไปได้กำไรแค่ห้าบาทนะครับ เพราะว่าต้นทุนเราสามร้อยสามสิบห้านะทุกคนนะ โอ้ยไม่ได้นะ จะมาตายตอนจบไม่ได้นะกำลังมาดีเลย พึบโอ้โหไอ้เหี้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไง ยังไง ป๊อกแปดครับทุกคน โอ้โหนะฮะ โอ้โห รอบนี้นะครับผมได้ สองพัน บาทนะครับ ไม้สุดท้ายของเรา โอเค ใครที่อยากเล่นนะครับ ผมบาคาร่าแต่ง่ายแบบนี้ แอดไลน์มาที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วนะครับ ไปถอนตังก่อนเด้อ ถ้าใครอยากเล่นเหมือนผม แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ